สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะทุกคน
บ
วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องชมพาทัวร์ เรายังอยู่กันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ แต่ว่าเป็นอำเภอโนนสะอาดนะคะ แล้วก็อยู่กับพี่นนท์นะคะพี่สิทธินนท์นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ อยู่ที่นี่เนาะ เราก็เลยขออนุญาตนะคะ เช่นเคย คือตามมาดูผลงานของเจ้าเขาวงนะคะ
น้องปีใหม่ นี่คือลูกนายเขาวง เจอนายเขาวงผมพูดได้เต็มปากเลยว่า
ไป
ชอบไม่ผิดหวังครับ
โอ้ขอบ
นายเขาวงนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ทำไมผมถึงสวนกระแสตอนนี้กระแสควายมาแรง
ค่ะ
ผมก็คือเลี้ยงวัวนะครับ ผมเติบโตได้มาเพราะวัว แล้วทีนี้ผมก็จะว่าอยากให้คนแถวอำเภอโนนสะอาดหรือใกล้เคียงกุมภาวะปี
ค่ะ
เขาสวนกวางอยู่ใกล้ผมเนี่ย ได้มีวัวพันธุกรรมวัวเลือดร้อยเยอะๆ
อื
ครับ
ม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบที่เนื้อครับนายเขาวงนี้เป็นวัวที่เนื้อเยอะ ลำตัวยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีข้อดีของเขาคือฐานของเขาแข็งแรงมาก ก็คือเท้าทรงพลังนะครับ
อืม ข้อเท้าเขาเนาะ
ครับข้อเท้าทรงพลัง
เป็นกิมมิกเลยนะยาวเท้าทรงพลัง
ครับ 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 ลูกออกมาทุกตัวนี้ข้อเท้านี่ ใหญ่ ลูกตัวที่ผมย้ายมานี่ผมเลือกเอา ถึงสีจะไม่จัดแต่ว่าเท้าเขาทรงพลัง
ค่ะ
พ่อเขาก็สี อย่างนี้แต่ให้ลูกออกมาเนี่ยมันเกินคาดเราจะพาดูว่า
ตอนนี้
วัวเทาตัวนี้เป็นวัวเทา F3 นะครับ
ค่ะ
F3 วัวเทา ลูกของเขาตัวก่อนหน้านี้จะเป็นสี พ่อเขาสีแดงเข้ม แต่คลอดลูกมาเป็นวัวเทา วัวเทานี่คือลูกเขาตัวก่อนไง
นะอันนี้คือพี่สาวนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกของนายเขาวงนะคะ ตัวนี้ ตัวเล็ก
ครับ
เจ้าตัวเล็กนี้ ซึ่งอยู่ในวัยเพียงแค่3
นี่
สัปดาห์กว่าๆนะคะ แม่ตัวเดียวกันคือเทา แม่เทาแต่ออกมาเป็น สีแดงแบบได้ทรงนายเขาวงเลยเป็นยังไงบ้างคะกับผลงานครั้งนี้
ครับ พอใจมากครับ
พี่นนท์พอใจมาก
ครับ พอใจแล้วบอกว่ายังโทรจองน้ำเชื้ออยู่น้ำเชื้อใกล้จะหมดแล้ว
ถูกใจใช่ไหมคะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
น้ำเชื้อนายเขาวงเฮกิวแนะนำว่า100 หลอดเป็นเลยไหม
พี่นนท์
น้องปีใหม่นี้
ค่ะ
ที่เขาคลอดมานะครับได้สีไม่มีขาวมาแกมเลย
ค่ะ
ได้ใจมากๆเลย นะ
แถมยังเป็นตัวเมียด้วยเนาะพี่นนท์
ตัวเมีย อีกตัวหนึ่งที่ไปผสมไว้กับพี่ชาย ครับก็ได้สีแดงเหมือนกันได้ตัวเมียเหมือนกัน ที่คลอดมาแล้ว3ตัวนี้ได้ตัวเมียทั้งหมดครับ
อ๋อที่พี่นนท์เอามา
100% เลยครับ
ลง
ผมลงมาชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ชุดหนึ่งวัวตัวนี้ ก่อนหน้านี้ที่ผมย้ายมาจากพี่ชายผม
ค่ะ
เป็นวัวที่ผสมหลอดไม่ติดเลย
อ่าฮะ
ผมก็เลยไปผสมตัวจริงได้
ให้พี่สาวเขามา
น้องตัวนี้มาหลังจากคลอดตัวนี้ปุ๊บผมเอานายเขาวงใส่หลอดเดียวติดเลย
หลอดเดียวโป้งเดียวติดโอ้โหพี่นนท์
โป้งเดียวติดเลยครับ น้ำเชื้อชุดแรกเนี่ยชุดที่ผมเอามาจากเฮียกิวเนี่ย
ค่ะ
เป็นชุดที่ดีที่สุด
อ
ก็ว่าได้ในืที่ผมนำเข้ามา
ม
ขณะผมนำน้ำเชื้อนอกมายัง หลอดละเป็นหมื่นยังเสียดายเลยมันไม่ติด
ใช่ไหมคะไม่ติด
ครับ
มาเจอเข้าไป
เจอนายเขาวงผมพูดได้เต็มปากเลยว่า ชอบ
โอ้
แล้วก็ติดแล้วก็ไม่ผิดหวัง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ผมก็ยังแนะนำให้พวกที่มาแบ่งน้ำเชื้อจากผมเนี่ย
พี่นนท์ ค่ะ
โหนายเขาวงดีกว่าทุกตัวเลย
อืม
นายเขาวงนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่า ผมถึงได้ซื้อลูกนายเขาวงมาอีกตัวหนึ่งไง
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ย้ายเข้ามา
นี่ต้องบอกก่อนว่านอกจากเอามาผสมที่ฟาร์มแล้วก็ยังซื้อผลงานจากเฮียจิวนะคะเข้ามาไว้ที่ฟาร์มอีกด้วย
<laughs> ใช่ ครับ ครับ
ถือว่าคือชื่นชอบพันธุกรรมเจ้าตัวนี้จริงๆใช่ไหมคะพี่นนท์
ครับ ถ้าใครอยากจะเยี่ยมฟาร์มนะครับ
ค่ะ
สิทธินนท์ฟาร์มหรือว่า ST Land บามันฟาร์มอยู่ที่ บ้านบะยาวตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
อ่า โอเค
หมายเลขโทรศัพท์ 0872267962 ใครอยากจะเยี่ยมชมมาทีเดียวได้ชมทั้งวัวทั้งควาย นะครับก็ยินดี
<laughs> แต่ก่อนมาก็ต้องติดต่อพี่นนท์ก่อนด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่นนท์มากนะคะ
ใช่ครับ ครับขอบพระคุณครับ
ที่ให้โอกาสเราเนาะได้มาเข้าเยี่ยมชมผลงานของนายเขาวงที่ฟาร์มเปิดฟาร์มให้เราดูวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็นะถ้าเผื่อว่าใครอยากจะมาชมผลงานของนายเขาวงที่ฟาร์มพี่นนท์ก็ติดต่อพี่นนท์ได้เลยโดยตรงนะคะแล้วก็ในส่วนของใครนะคะที่อยากจะได้น้ำเชื้อของนายเขาวงหลังจากที่ดูคลิปและดูผลงานเขานะคะก็ติดต่อที่เพจของเราด้านล่างนะคะแล้วก็เบอร์โทรของเฮียจิวได้เลยโดยตรงนะคะอย่าลืมนะคะอยากได้ก็แค่ทักเข้ามานะคะวันนี้ก็ยังไงขอบคุณพี่นนท์มากนะคะขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ ได้ครับ จ้าขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม